หนึ่งนาทีเรื่องสร้างบ้านกับ SCG Home Solution ไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ก็ควรมีพื้นที่นอกบ้านไว้เป็นเสมือนห้องรับแขกกลางแจ้ง เพื่อสร้างความสุขที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้พักผ่อน หรือจะทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว โดยพื้นที่รอบบ้านแบ่งได้ตามลักษณะการใช้งานเช่น สนามหญ้า ศาลาหรือเฉลียง โรงจอดรถ ทางเดินรอบบ้าน ส่วนสนามหญ้าที่เป็นพื้นที่สีเขียว ควรอยู่ทิศใต้เพื่อรับลม โดยสร้างเฉลียงหรือศาลาพักผ่อนจากไม้ระแนงกันแดด ไว้ในทิศที่ไม่ถูกแสงแดดมากเกินไปอย่างทิศตะวันออก ส่วนทางเดินโดยรอบสามารถเนรมิตลวดลายสวยงามจากบล็อกปูพื้น ร่วมกับการใช้บล็อกคูลพลัสที่ช่วยลดอุณหภูมิทำให้บ้านเย็นขึ้น นี่เป็นเพียงไอเดียบางส่วน แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่รอบบ้านที่สวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพียงนำแบบบ้านมาให้ผู้เชี่ยวชาญของเราช่วยออกแบบ สาม มิติ และสร้างสรรค์พื้นที่รอบบ้านให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของคุณและครอบครัว SCG Home Solution เริ่มที่นี่ สบาย ครบทุกเรื่องสร้างบ้าน